พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Frostpunk Beyond the Ice เกมมือถือแนวสร้างเมืองและบริหารจัดการทรัพยากรไม่ให้ประชาชนหนาวตายในพายุหิมะนั่นเองครับ โดยเกมนี้เป็นเกม PC มาก่อนนะครับ แล้วก็มีลงในมือถือด้วยหลายเวอร์ชันครับ และอันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีเมืองอยู่หย่อมหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดเพิ่งมาถึงเลยเนี่ย เราจะยังไม่มีอะไรเลยครับ เราจะมาจุดเตาปฏิกรณ์ที่อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ วิธีการจุดเลยคือท่านผู้ชมต้องส่งคนไปหาทรัพยากรครับ คือเราจะเห็นทรัพยากรอยู่ใช่ไหมเราแตะได้นะครับ แล้วมันก็จะมีการส่งให้ประชาชนนี่แหละ ไปทำงานเก็บของให้กับเรานั่นเองครับ ซึ่งทรัพยากรช่วงแรกก็จะมีไม้ มีแร่ แล้วก็จะมีอาหารนั่นเองครับสมมติว่าผมจะส่งคนไปผมก็แค่เพิ่มจำนวนคนงานเข้าไปแบบนี้นะครับ และผมสามารถที่จะกดคลิกเพื่อที่จะเก็บเองได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าผมเต็มไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ทีนี้พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งครับ ทรัพยากรมันเริ่มหมดครับ ก็คือที่เราไปเก็บเมื่อกี้นี่แหละ มันเริ่มหมดนะครับ หมดแล้วมันหมดเลยนะฮะ แต่ว่ามันจะไปสัมพันธ์กับสิ่งที่ท่านผู้ชมจะสร้างได้เป็นลำดับถัดไปนั่นก็คือนี่เลยครับ จะเป็นพวกโรงที่เอาไว้ทำอาหารก็คือ Green House นะฮะ แล้วก็จะมีตัวของ Lumber Yard พอดีผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว Lumber Yard คือที่ตัดไม้นั่นเองครับ แล้วก็ Coal Mine ที่ผลิตแร่นั่นเองครับ 3 อันพอดีเป๊ะครับผม ทีนี้สิ่งก่อสร้างที่จะเกี่ยวข้องกับพวกทรัพยากรอีกอันหนึ่งคือ Cook House นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะแจกจ่ายอาหารเท่าไหร่ถ้ายิ่งน้อยมันก็ใช้อาหารน้อยไง แต่ว่าอาจจะทำให้ประชาชนไม่พอใจ เพราะฉะนั้นพยายามปรับ normal ให้ได้นะครับ ถ้าเกิด normal ได้เมื่อไหร่ก็โอเคแล้ว ถ้าเกิดเล่นไปในอนาคตอยากจะให้ประชาชนพอใจมากขึ้นก็เราก็แจกจ่ายอาหารให้มากขึ้นได้นั่นเอง สิ่งที่เราจะต้องทำต่อนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่มจำนวนประชากรนั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องทำการ craft พวกเต็นท์ขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะมีทั้งเต็นท์ทั้ง premium tent อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับนั่นแหละดูทรัพยากรที่ต้องใช้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องกระเป๋าเต็มใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องสร้าง premium tent ครับ เพราะว่าผมมีเตียงอยู่เพียบเลยนะฮะ เวลาจะสร้างก็ลากขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับ คือก่อนจะสร้าง premium tent ได้เนี่ยต้องสร้างเต็นท์มาก่อนนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นขั้นแรก อันนี้เป็นขั้นที่2นะครับ แล้วก็มันจะมีเวลาสร้างอยู่ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเวลามันน้อยมากเนี่ยเรากด skip ได้เลยครับ มันก็จะเสร็จเลยแบบนี้ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยการเพิ่มจำนวนประชากรก็ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้เมื่อเมืองของเราเนี่ยมันเริ่มเติบโตมากขึ้นนะครับ ประชาชนก็จะเริ่มมีความต้องการต่างๆนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องทำต่อเนื่องเลยคือเครื่องแปรรูปครับ ผมทำมาเรียบร้อยแล้วนี่มันจะให้เราเอาไม้เนี่ยไปทำการแปรรูปเป็นสิ่งของต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ คือเดิมทีมันเปิดแค่2ช่องนะ ผมใช้ทองเปิดไปเรียบร้อยเลย เพราะว่าอยากจะสร้างของในเวลาเดียวกันได้มากขึ้นนั่นเองครับโอเค ทีนี้เมื่อเราหาของได้ตามที่ประชาชนต้องการแล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนได้เลยครับ แล้วก็จะได้รับไอเทมที่เป็น EXP กับพวกทรัพยากรต่างๆ แล้วประชาชนบางคนเนี่ยเขามากดดันเราด้วยนะ จะมีเวลาบอกเลยต้องให้ของเขาภายในเวลาที่กำหนดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญคือ Tax Office นะครับ อันนี้คือประชาชนจะต้องจ่ายเงินให้กับเรานั่นเองนะครับ และผมก็อาจจะลืมพูดไปว่าหลายๆ รายการเนี่ยต้องใช้เงินในการสร้างนะ อย่างเช่นไอ้พวกเนี่ย Lumber Yard Coal Mine อะไรพวกเนี่ยมันต้องใช้เงินจริง ๆ ที่เราได้จากประชาชนนี่แหละมาสร้าง ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ยการจัดการมันจะเริ่มยากใช่ไหมครับ ให้ใช้เมนูที่อยู่ด้านซ้ายล่างสุดนะครับที่เป็นแท่งกราฟนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ assign คนงานได้เลยทันทีนะครับ ถ้าเกิดเรามีคนงานว่างนะครับ และตรงนี้ยังบอกอีกด้วยนะ ว่ากำลังการผลิตของเราเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้บ้านผมมีปัญหาเรื่องอาหาร อาจจะต้องส่งคนไปหาอาหารเพิ่ม แล้วด้านซ้ายตรงนี้ยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามีไอเทมก็อัปเกรดได้เลยครับ จะได้เพิ่มกำลังการผลิตได้ ส่วนไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยบางทีก็ได้มาจากการทำ quest ด้านซ้ายนะ แต่เราก็สามารถ craft พวกมันขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ที่ Production Workshop ครับ อันนี้ตัวเกมจะให้เราสร้างตั้งแต่แรกๆแหละ ก็ใช้พวกไอเทมที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับ มาทำการแปรรูป หรือไม่ก็ไปซื้อได้นะครับ มันจะอยู่ด้านขวาตรงนี้เนี่ย แต่อันนี้ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ มันจะให้เราเอาเงินเนี่ยแหละครับไปซื้อได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นของอัปเกรดหรือว่าของแปรรูปวัตถุดิบต่างๆนะครับ และตรงนี้เรายังสามารถเอาของมาวางขายได้ด้วยนะเพื่อแบบเราขาดเงินจริงๆอ่ะก็อาจจะเอาไอ้พวกนี้มาวางขายไว้ก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า และนี่ก็คือเบื้องต้นสำหรับการพัฒนาเมืองในช่วงแรกนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มให้เราขยายเมืองให้มันเพียงพอแล้วก็โออาอลังการขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเช็คได้ที่ด้านซ้ายเลยว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้เขาบอกให้เพิ่มจำนวนประชากรใช่ป่ะ เราก็ไปทำการสร้างตัวของเต็นท์ใช่ไหมครับนี่แหละเต็นท์ premium tent ไปเลยก็แล้วกันจัดไป แล้วก็ให้เราไปสร้าง greenhouse นะฮะ โอเคเปิดดูซิ greenhouse สร้างได้หรือยังนะครับ ดูด้านขวาก็ได้นะ บางทีผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน ดูไปก่อนว่ามันอยู่ไหน เหมือนจะเจอแล้วครับ นี่ไง greenhouse ครับ อันนี้คือจะเอาไว้ผลิตอาหารอัตโนมัตินั่นเองครับ โอเค งั้นก็สร้างเลย แล้วก็อย่าลืมสร้างที่มันติดถนนด้วยนะ แล้วก็ต้องให้มันอยู่ในบริเวณที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกไปด้านนอกบริเวณนี้เนี่ย มันอาจจะหนาวตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้บริเวณที่มันอยู่ตรงสีส้มๆแบบนี้นี่แหละครับ ดีแล้วครับผมท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายเขาจะบอกอยู่แล้วว่าต้องทำอะไร ทีนี้ปัญหามันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิ ตอนนี้จะเห็นว่าติด-3ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่พอเราขยายเมืองไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะต้องมาจัดการตรงเตาของเราด้วยพูดไม่ทันขาดคำเลยครับ นี่มาแล้ว low generator level นะครับ อันนี้คือเราจะต้องดันเกจขึ้นนะครับ เพื่อให้มันเพียงพอต่อการให้ความอบอุ่นกับเมืองเรา เพราะว่ายิ่งเราขยายเมืองเนี่ย เราจะต้องยิ่งดันเกจเนี่ยให้มันมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ แล้วมันก็จะใช้ถ่านหินมากขึ้นด้วยนะ และเราจะอัปเกรดได้ยังไงใช่ไหมครับ มันจะอยู่โหมดเดียวกับการก่อสร้างเลยครับ แล้วดูด้านขวาไปที่ expansion นะครับ จะเห็นว่าไอ้พวกที่เกี่ยวกับการอัปเกรดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถอัปเกรด generator ได้แล้วนะครับ งั้นก็เดี๋ยวอัปเกรดไปเลยก็แล้วกันเนาะ ลากขึ้นไปวางครับผม โอเค ก็รอนะครับ คราวนี้จะเริ่มใช้เวลาจริง ๆ แล้วนะครับ ทีนี้พอเราอัปเกรดมันเสร็จเนี่ย มันก็จะขยายวงกว้างมากขึ้น ก็จะสามารถทำให้เราเริ่มสร้างเลนที่ 2 ได้แล้วใช่ไหมครับ คือตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่แค่เลนเดียวเลย คือบริเวณเตาพลังงานถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีเลนที่2เนี่ยอาจจะต้องสร้างถนนมาเพิ่มนะครับ นี่เห็นไหมสร้างได้นะครับ เลือกได้เลยว่าเราจะวางแบบยังไงนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้อิสระมากนะครับ มันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้เป็นหลัก แต่ก็หมุนได้บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากอ่ะก็ลองดูกันแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเลนที่ 3 ก็ต้องใช้ถนนแบบตรงๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างภายในวง ก็จะต้องเลือกถนนแบบโค้งๆแบบนี้นั่นแหละ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะ มันใช้เงินค่อนข้างเยอะในช่วงแรก ถ้าสิ่งก่อสร้างไม่เต็มจริงอย่าไปขยายเลย เอาล่ะในที่สุดผมก็อัปเกรดเตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ประชาชนมาดีใจกันเป็นจำนวนมากเลยครับ ทีนี้พอเราทำทุกอย่างเสร็จด้านซ้ายแล้วนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดเมืองของเราได้ครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกพวกฟังก์ชัน หรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆ มากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะ คือแนวสร้างเมืองนี่แหละ แต่ว่ามันมีเรื่องของความหนาวเข้ามาที่เราจะต้องจัดการด้วยนะครับ ทรัพยากรก็มีอยู่จำกัดนะครับผม เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของกระเป๋าเต็มใช่ไหมครับนั่นแหละท่านผู้ชมลองไปดูที่ warehouse นะครับ warehouse ก็หน้าตาประมาณแบบนี้นะนี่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 แต่เข้าไปดูได้เลยนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็นกล่องเก็บไอเทมนะครับ ยังว่างอยู่ อ้าว แล้วทำไมมันแจ้งเต็ม มันแจ้งเต็มเรื่องทรัพยากรนั่นเองครับ ตอนนี้ไม้เต็ม จะขยายไหม ถ้าขยายจะใช้กล่องแล้วก็น็อตนั่นเองครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ย มันก็หาได้จากการซื้อในร้านนั่นแหละครับ รวมไปถึง NPC บางคนเราลองกดดูครับ บางคนเขาจะเอาของนี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับบางคนเขาจะเอาของที่สำคัญนะมาแลก เพราะฉะนั้นเห็นใครขออะไรเนี่ยลองแตะเข้าไปดูก่อน จะให้ไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ทีนี้พอเล่นมาสักพักก็เจอปัญหาคอขวดเรื่องเงินครับ คือหาเงินไม่ทันไง ก็ทำอะไรไม่ได้จังหวะนี้เราก็ได้แค่เก็บทรัพยากรนะครับ แปรรูปวัตถุดิบแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน จนกว่าเราจะได้รับภาษีหรือให้ไปทำ quest ก็ได้ครับ เพราะว่า quest เนี่ยเขาก็จะแจกมาเป็นเงินเหมือนกัน แต่บาง quest ก็ยังทำไม่ได้ไง เพราะว่าสร้างสิ่งก่อสร้างบางอย่างต้องใช้เงินอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใจร้อนเปไปเลยก็ได้ครับ ซื้อเงินอะไรเอาเลยเต็มที่ครับผม แต่ว่าผมจะรีวิวให้ดูเพียงแค่นี้แหละท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนจากลากันไปเนี่ยเราไปดู setting กัน มันจะอยู่ด้านซ้ายบนที่เป็นเลเวลของเมืองเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ settings อันนี้คือกราฟิกที่ผมปรับสูงที่สุดแล้วนะครับ เข้าใจว่ายังเป็น Early Access อยู่ ยังไม่ได้เปิดแบบทั่วโลกอะไรอย่างนั้นนะครับ ภาพก็เลยอาจจะแตกๆบ้าง หรือผมเล่นใน Emulator วะมันเลยได้แค่นี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของ frame rate ไม่มีให้ปรับนะครับ การลิงก์ ID ก็สามารถลิงก์ได้ที่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครไม่ได้ล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วก็ อื่นๆที่น่าสนใจก็ไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ยัง Early Access อยู่นั่นเองครับ